เดี๋ยวอ่านพระสูตรนี้ให้ฟังนะสคารวสูตร นิวรณ์เป็นปัจจัยให้มนต์ไม่แจ่มแจ้ง ครั้งนั้นพราหมณ์ชื่อว่าสคารวะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาค ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้มนต์ แม้ที่บุคคลกระทำการสาธยายไว้นาน ไม่แจ่มแจ้งในบางคราว ไม่ต้องกล่าวถึงมนต์ ที่มิได้กระทำการสาธยาย ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มนต์ แม้ที่มิได้กระทำการสาธยายเป็นเวลานาน ก็ยังแจ่มแจ้งในบางคราว ไม่ต้องกล่าวถึงมนต์ที่กระทำการสาธยาย พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าพราหมณ์ สมัยใดแลบุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยกามราคะ อันกามราคะเหนี่ยวรั้งไป และไม่รู้ไม่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออก ซึ่งกามราคะที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง เครื่องสลัดออกตรงนี้ คืออะไร ก็ต้องกลับมาดูพระสูตรนี้ ภิกขุทั้งหลายเมื่อใส่ใจอสุภนิมิตโดยแยบคาย กามฉันทะที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น และกามฉันทะที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละได้ นั่นก็หมายถึงว่าเราจะต้องตามเห็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ให้มันไม่งามอ่ะ เราถึงจะละความพอใจตรงนั้นได้ อันนี้คือเครื่องสลัดออกจากกาม สมัยนั้นเขาไม่รู้ไม่เห็นแม้ซึ่งประโยชน์ตนตามความเป็นจริง แม้ซึ่งประโยชน์บุคคลอื่นตามความเป็นจริง แม้ซึ่งประโยชน์ทั้งสองอย่างตามความเป็นจริง มนแม้ที่กระทำการสาธยายไว้นานก็ไม่แจ่มแจ้งได้ ไม่ต้องกล่าวถึงมนที่มิได้กระทำการสาธยาย พราหมณ์เปรียบเหมือนภาชนะใส่น้ำ ซึ่งระคนด้วยสีครั่ง สีเหลือง สีเขียวสีแดงอ่อน บุรุษผู้มีจักขุเมื่อมองดูเงาหน้าของตนในน้ำนั้น ไม่พึงรู้ไม่พึงเห็นตามความเป็นจริงได้ฉันใด ฉันนั้นเหมือนกัน สมัยใดบุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยกามราคะ อันกามราคะเหนี่ยวรั้งไป และไม่รู้ไม่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งกามราคะที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง ในสมัยนั้นเขาย่อมไม่รู้ไม่เห็นแม้ซึ่งประโยชน์ตนตามความเป็นจริง แม้ซึ่งประโยชน์บุคคลอื่นตามความเป็นจริง แม้ซึ่งประโยชน์ทั้งสองนั้นตามความเป็นจริง มนแม้ที่กระทำการสาธยายไว้นาน ก็ไม่แจ่มแจ้งได้ ไม่ต้องกล่าวถึงมนที่มิได้กระทำการสาธยาย กามราคะเนี่ย พระองค์เปรียบอุปมาเหมือนน้ำที่มันเต็มไปด้วยสีใช่ไหม เราจะส่องดูเงาหน้าตัวเองก็ไม่เห็นนะ พราหมณ์อีกประการหนึ่งสมัยใดบุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยพยาบาท อันพยาบาทเหนี่ยวรั้งไป และย่อมไม่รู้ไม่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งพยาบาทที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง อุบายเครื่องสลัดออกจากพยาบาทคืออะไร สมควรตอบสิ
ขอโอกาสค่ะ เมตตาค่ะ
ถูกต้อง ภิกขุทั้งหลายเมื่อใส่ใจเมตตาเจโตวิมุตติโดยแยบคายพยาบาทที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น และพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละได้ อันนี้คือเครื่องสลัดออกจากพยาบาท ก็คือเมตตา พราหมณ์เปรียบเหมือนภาชนะใส่น้ำซึ่งร้อน เพราะไฟเดือดพล่าน มีไอพุ่งขึ้น บุรุษผู้มีจักขุเมื่อมองดูเงาหน้าของตนในน้ำนั้น ไม่พึงรู้ไม่พึงเห็นตามความเป็นจริงฉันใด ฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยพยาบาทอันพยาบาทเหนี่ยวรั้งไป และย่อมไม่รู้ไม่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งพยาบาทที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง มองเห็นอุปมาเลยไหมน้ำเดือดปุ๊บ มันเหมือนอารมณ์คนโกรธอ่ะ พงบอกว่าเหมือนน้ำเดือดเลย จะมองดูเงาหน้าของตัวเองก็ไม่ได้ พราหมณ์อีกประการหนึ่ง สมัยใดบุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยถีนมิทะ อันถีนมิทะเหนี่ยวรั้งไป ย่อมไม่รู้ไม่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออก ซึ่งถีนมิทะที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง อุบายเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งถีนมิทะคืออะไร ภิกขุทั้งหลายเมื่อปรารภความเพียรแล้ว ถีนมิทะที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น และถีนมิทะที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละได้ ตรงนี้จะเป็นอุบายเครื่องสลัดออก การปรารภความเพียรไปโยงอีกพระสูตรหนึ่งพระพุทธเจ้าให้ทำยังไง โพชฌงค์แก้จิตหดหู่ ตรงนี้พระองค์ตรัสไว้ว่า ภิกขุทั้งหลายก็สมัยใดจิตหดหู่ สมัยนั้น มิใช่การเพื่อเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตหดหู่ จิตที่หดหู่นั้นยากที่จะให้ตั้งขึ้นได้ด้วยธรรมเหล่านั้น เปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลง เขาจึงใส่หญ้าสด โคไม้สดไม้สดพ่นน้ำและโรยฝุ่นลงในไฟนั้น บุรุษนั้นจะสามารถก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลงขึ้นได้หรือหนอ คือทำวิธีผิด บุรุษต้องการจะก่อไฟ แต่กลับเอาของสดไปใส่ไฟไฟมันก็ไม่ติด เหมือนกัน พระเจ้าตรัสว่าสมัยใดจิตหดหู่เนี่ย ก็คือสรุปไว้ง่ายคือไม่ควรทำสมาธิ มันจะแก้ไม่ได้
ขอโอกาสค่ะที่โยมจำได้เวลาจิตหดหู่ ให้ใครควรทำหรือฟังธรรมใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ภิกขุทั้งหลายก็ตอบว่าไม่ได้เลยพระเจ้าข้า ฉันนั้นเหมือนกันภิกขุทั้งหลาย สมัยใดจิตหดหู่สมัยนั้นไม่ใช่การเพื่อเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิแปลว่าความสงบ ถ้าหดหู่อยู่เนี่ยอย่าทำความสงบ มิใช่การเพื่อเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ ทำสมาธิไม่ได้ แล้วก็มิใช่การเพื่อเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิตหดหู่ จิตที่หดหู่นั้นยากที่จะให้ตั้งขึ้นได้ด้วยธรรมเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลายก็สมัยใดจิตหดหู่ สมัยนั้นเป็นการเพื่อเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ใคร่ครวญธรรม เป็นการเพื่อเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ ปรารภความเพียร เป็นการเพื่อเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ตรงนี้ เราอาจจะยังไม่เข้าใจเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์เจริญยังไง วิริยะสัมโพชฌงค์ตรงนี้คือ ทำความเพียรเนี่ยเพื่อจะละความหดหู่ตรงนั้นให้ได้ ระลึกถึงอะไรก็ได้ที่ทำให้เราเกิดปีติขึ้นมา เนี่ยเป็นการเพื่อเจริญปีติสัมโพชฌงค์ วิริยะหมายถึงว่าเราพยายามหาวิธีที่จะทำให้จิต มันหายหดหู่ให้ได้ ก็คือใคร่ครวญธรรม หรือว่าระลึกถึงความเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่ง ระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็ได้ ถึงธรรมะก็ได้ถึงสงฆ์ ถึงศีล ถึงการสละของเรา ถึงคุณธรรมของเทวดา จะแก้หดหู่ได้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะจิตหดหู่ จิตที่หดหู่นั้นให้ตั้งขึ้นได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้น เปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลง เขาจึงใส่หญ้าแห้งโคไม้แห้ง ไม้แห้งเอาปากเป่า และไม่โรยฝุ่นในไฟนั้น บุรุษนั้นสามารถจะก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลงขึ้นได้หรือหนอ ได้พระเจ้าข้า ฉันนั้นเหมือนกันภิกขุทั้งหลายสมัยใดจิตหดหู่ สมัยนั้นเป็นการเพื่อเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เป็นการเพื่อเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญปีติสัมโพชฌงค์ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิตหดหู่ จิตที่หดหู่นั้นให้ตั้งขึ้นได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้น นะกลับมาตรงนี้ต่อนะ พระสูตรจะโยงไปโยงมานะเห็นไหม พราหมณ์เปรียบเหมือนภาชนะใส่น้ำอันสาหร่ายและจอกแหนปกคลุมไว้ บุรุษผู้มีจักขุเมื่อมองดูเงาหน้าของตนในน้ำนั้น ไม่พึงรู้ไม่พึงเห็นตามความเป็นจริงฉันใด ฉันนั้นเหมือนกัน สมัยใดบุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยถีนมิทะ อันถีนมิทะเหนี่ยวรั้งไป และย่อมไม่รู้ไม่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งถีนมิทะที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง ถีนมิทะพงเปรียบเหมือนจอกแหนคุม มองไม่เห็นหน้าตัวเอง พราหมณ์อีกประการหนึ่งสมัยใดบุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยอุทธัจจะกุกุจจะ อันอุทธัจจะกุกุจจะเหนี่ยวรั้งไป และย่อมไม่รู้ไม่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งอุทธัจจะกุกุจจะที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง พราหมณ์เปรียบเหมือนภาชนะใส่น้ำ อันลมพัดต้องแล้วหวั่นไหวกระเพื่อม เกิดเป็นคลื่น บุรุษผู้มีจักขุเมื่อมองดูเงาหน้าของตนในน้ำนั้นไม่พึงรู้ไม่พึงเห็นตามความเป็นจริงฉันใด ฉันนั้นเหมือนกัน สมัยใดบุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยอุทธัจจะกุกุจจะ อันอุทธัจจะกุกุจจะเหนี่ยวรั้งไปและย่อมไม่รู้ไม่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออก ซึ่งอุทธัจจะกุกุจจะที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง อุทธัจจะกุกุจจะใช้อะไรแก้ โยมทิพย์จำได้ไหม ฟุ้งซ่านรำคาญ สมควรจำได้ไหม ทำยังไงดี ตรงข้ามกับเมื่อกี้ เห็นไหมโยมหน่อยจำได้ไงเมื่อกี้หดหู่ไงไม่ควรทำสมาธิไง ถ้าหดหู่เนี่ยอย่าไปทำสมาธิต้องใคร่ครวญทำแต่ถ้าฟุ้งซ่านเนี่ยอย่าไปใคร่ครวญทำให้ทำสมาธิ ภิกขุทั้งหลายเมื่อจิตสงบแล้วเนี่ยสมาธิเห็นไหม อุทธัจจะกุกุจจะที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น และอุทธัจจะกุกุจจะที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละได้ อีกพระสูตรหนึ่งพระองค์จะบอกว่าอานาปานสตินะแก้ความฟุ้งซ่านได้ จะสอดรับกันเห็นไหม ภิกขุทั้งหลายก็สมัยใดจิตฟุ้งซ่าน สมัยนั้นมิใช่การเพื่อเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ อย่าไปใคร่ควรทำ มิใช่การเพื่อเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิตฟุ้งซ่าน จิตฟุ้งซ่านนั้นยากที่จะให้สงบได้ด้วยธรรมเหล่านั้น เปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะดับไฟกองใหญ่ เขาจึงใส่หญ้าแห้ง โคไม้แห้งไม้แห้งเอาปากเป่าและไม่โรยฝุ่นลงไปในกองไฟใหญ่นั้น บุรุษนั้นสามารถจะดับไฟกองใหญ่ได้หรือหนอ ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า จิตหดหู่อุปมาก่อไฟดวงน้อย แต่จิตฟุ้งซ่านพระองค์บอกให้ดับ ความฟุ้งซ่านเนี่ยมันเหมือนไฟลุกขึ้นน่ะ เราจะต้องดับไฟตรงนี้ แต่ถ้าจิตหดหู่เนี่ย มันเหมือนกำลังสมาธิเราไม่ได้อะไฟน้อย เราต้องให้ไฟมันลุกขึ้น แต่เวลาลุกอย่าให้มันลุกเกินอีก ต้องพอดี มองเห็นภาพไหม ฉะนั้นเหมือนกันภิกขุทั้งหลายสมัยใดจิตฟุ้งซ่านสมัยนั้นมิใช่การเพื่อเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญปีติสัมโพชฌงค์ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิตฟุ้งซ่าน จิตที่ฟุ้งซ่านนั้นยากที่จะให้สงบได้ด้วยธรรมเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลายก็สมัยใดจิตฟุ้งซ่านสมัยนั้นเป็นการเพื่อเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ทำความสงบ เป็นการเพื่อเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิตฟุ้งซ่าน จิตที่ฟุ้งซ่านนั้นให้สงบได้ด้วยธรรมเหล่านั้น เปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะดับไฟกองใหญ่ เขาจึงใส่หญ้าสดโคไม้สดไม้สดพ่นน้ำ และโรยฝุ่นลงในไฟกองใหญ่นั้น บุรุษนั้นจะสามารถดับกองไฟกองใหญ่นั้นได้หรือหนอ ได้พระเจ้าข้า ฉันนั้นเหมือนกันภิกขุทั้งหลาย สมัยใดจิตฟุ้งซ่านสมัยนั้นเป็นการเพื่อเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิตฟุ้งซ่าน จิตที่ฟุ้งซ่านนั้นให้สงบได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้น แล้วพระองค์ก็สรุปตอนท้ายว่า สตินจะควาหังภิกขเว สัพพัตถิกังวทามีติ ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวสติแลว่า มีประโยชน์ในที่ทั้งปวง คือถ้าเรามีกำลังสติ ไม่ว่าจะหดหู่ ไม่ว่าจะฟุ้งซ่าน สติตัวเดียวคุมได้ ในกรณีที่คนที่กำลังอ่อน อินทรีย์บารมีอ่อนเนี่ย พระองค์ก็จะมีวิธีแก้ให้ไง แต่ถ้ากำลังสติมีมากแล้วเนี่ย ก็ใช้สติคุมเลย ไม่ว่าจะเป็นหดหู่ไม่ว่าจะเป็นฟุ้งซ่านได้หมด
ขอโอกาสค่ะคำว่าสติคุมเลยหมายความว่ายังไงคะ
กำลังสติต้องเยอะต้องพิจารณาเห็นสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง
แล้วก็เห็นเกิดดับไปอย่างนั้นเลย
เป็นทุกข์เป็นอนัตตา หดหู่มันปรุงขึ้นมาไหมล่ะ ฟุ้งซ่านมันปรุงขึ้นมาไหมล่ะ
ทั้งหมดก็ปรุงแต่งมาหมดนะคะ
เนี่ยแหละสติไงจะคุมหมดไง ตัวสุดท้ายละวิจิกิจฉา พราหมณ์อีกประการหนึ่งในสมัยใดบุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยวิจิกิจฉา อันวิจิกิจฉาเหนี่ยวรั้งไป และไม่รู้ไม่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งวิจิกิจฉาที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง สมัยนั้นเขาย่อมไม่รู้ไม่เห็นแม้ซึ่งประโยชน์ตนตามความเป็นจริง ตรงนี้ก็คือตัวเองก็ช่วยตัวเองไม่ได้ แม้ซึ่งประโยชน์บุคคลอื่นตามความเป็นจริง เราจะเป็นที่พึ่งของคนอื่นก็ไม่ได้ ตัวเองยังเอาไม่รอดเลย ใช่ไหม แม้ซึ่งประโยชน์ทั้งสองอย่างตามความเป็นจริง จะช่วยเหลือทั้งตัวเองทั้งผู้อื่นก็ช่วยไม่ได้ มนแม้ที่กระทำการสาธยายไว้นานก็ไม่แจ่มแจ้ง ไม่ต้องกล่าวถึงมนที่มิได้กระทำการสาธยาย พราหมณ์เปรียบเหมือนภาชนะใส่น้ำที่ขุ่นมัวเป็นเปลือกตม อันบุคคลวางไว้ในที่มืด บุรุษผู้มีจักขุเมื่อมองดูเงาหน้าของตนในน้ำนั้นไม่พึงรู้ไม่พึงเห็นตามความเป็นจริงฉันใด ฉันนั้นเหมือนกันสมัยใดบุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยวิจิกิจฉา อันวิจิกิจฉาเหนี่ยวรั้งไปและย่อมไม่รู้ไม่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออก ซึ่งวิจิกิจฉาที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง สมัยนั้นเขาย่อมไม่รู้ไม่เห็นแม้ซึ่งประโยชน์ตนตามความเป็นจริงแม้ซึ่งประโยชน์บุคคลอื่นตามความเป็นจริง แม้ซึ่งประโยชน์ทั้งสองอย่างตามความเป็นจริง มนที่กระทำการสาธยายไว้นานก็ไม่แจ่มแจ้งได้ ไม่ต้องกล่าวถึงมนที่มิได้กระทำการสาธยาย พราหมณ์นี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มนแม้ที่กระทำการสาธยายไว้นานไม่แจ่มแจ้งในบางคราว ไม่ต้องกล่าวถึงมนที่มิได้กระทำการสาธยาย วิธีแก้วิจิกิจฉาคือภิกขุทั้งหลายเมื่อใส่ใจโดยแยบคายแล้ว ก็คือโยนิโสมนสิการ วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น และวิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละได้ โยนิโสมนสิการก็คือมีการทำในใจโดยแยบคาย วิจิกิจฉาเนี่ยมันกว้างมากอ่ะ ถ้าเรายังหมกมุ่นอยู่ในกามพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจกุกุจจะด้วยเนี่ย มันจะตามมาด้วยวิจิกิจฉา มันจะมืดมัวมืดมน มองไม่เห็นสภาวะธรรม ไม่รู้ไม่เห็นตามความเป็นจริง เพราะว่าสภาวะจิตเรายังเข้าสมาธิไม่ได้ โยนิโสมนสิการเนี่ยหมายถึงว่าการทำในใจโดยแยบคาย นั่นก็คือสรุปว่า เราใช้ตัวนี้ทั้งหมดก็คืออสุภะ เมตตาเจโตวิมุตติ ปารภความเพียร จิตสงบ เนี่ยคือการโยนิโสมนสิการละ การทำในใจโดยแยบคายละว่า ถ้าอกุศลตัวนี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะดับมันได้ยังไง พอมันดับได้แล้วเนี่ยวิจิกิจฉามันก็จะถูกละไปเอง แล้วทีนี้แหละมันก็จะเข้าฌานได้ ทีนี้จิตจะพร้อมเห็นธรรมะละ พอมองภาพออกไหมก็คือตัวสุดท้ายเนี่ย การใส่ใจโดยแยบคายเนี่ย ก็คือจะต้องรู้ วิธีสลัดมันออกอะว่าเราจะเอาอกุศลตัวนี้ออกยังไง นี่คือการทำในใจโดยแยบคาย ก็คือเอาง่ายๆอ่ะง่ายที่สุดแล้วนะสรุปให้ฟังง่ายๆแล้วว่า วิธีแก้วิจิกิจฉาคือไปแก้ไอ้สี่ตัวข้างบนให้ได้ก่อน ถ้าแก้ได้ปุ๊บวิจิกิจฉาไม่มี เข้าใจยัง
เข้าใจค่ะ
ส่วนนัยยะตรงข้ามพระองค์ก็ตัดไว้นะ ก็คือข้อแรกเนี่ยกามราคะละไปแล้ว เปรียบเหมือนน้ำที่ไม่ละคนด้วยสีคลั่ง น้ำมันก็ใสถูกไหม เราก็มองเห็นเงาหน้าตัวเอง ส่วนอันที่สองพยาบาทเนี่ย เมื่อเราเจริญเมตตาเจโตวิมุตติแล้ว พยาบาทละไปแล้วพระองค์ก็เปรียบเหมือน ภาชนะใส่น้ำที่ไม่ร้อนเพราะไฟไม่เดือดพล่านไม่เกิดไอ ก็มองเห็นหน้าตัวเองได้ถูกไหมเพราะมันไม่เดือดแล้ว ส่วนอันที่สามก็คือเปรียบเหมือนภาชนะใส่น้ำอันสาหร่ายและจอกแหนไม่ปกคลุมไว้ ก็แก้ได้ด้วยการปรารภความเพียร ข้อสี่ก็คือเปรียบเหมือนภาชนะใส่น้ำ อันลมไม่พัดต้องแล้วไม่หวั่นไหวไม่กระเพื่อมไม่เกิดเป็นคลื่น ก็มองเห็นเงาหน้าตัวเอง อันนี้แก้ได้ด้วยทำจิตให้สงบ ส่วนข้อสุดท้าย เปรียบเหมือนภาชนะใส่น้ำอันใสสะอาดไม่ขุ่นมัว อันบุคคลวางไว้ในที่แจ้ง อันก่อนหน้านั้นอ่ะคือเต็มไปด้วยเปลือกตมแล้ววางไว้ในที่มืดด้วยเห็นไหม มันมืดมนมืดมัวไปหมด อันนี้เริ่มสว่างแล้วเห็นไหม แล้วพระองค์ก็ตรัสตอนท้ายว่า พราหมณ์โพชฌงค์แม้ทั้งเจ็ดนี้ มิใช่เป็นธรรมกั้น มิใช่เป็นธรรมห้าม ไม่เป็นอุปกิเลสของใจอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งผล คือวิชชาและวิมุตติ โพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉนคือ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์แล้วก็อุเบกขาสัมโพชฌงค์ พราหมณ์โพชฌงค์เจ็ดนี้แลมิใช่เป็นธรรมกั้นมิใช่เป็นธรรมห้าม ไม่เป็นอุปกิเลสของใจอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งผลคือวิชชาและวิมุตติ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วสคารวะพราหมณ์ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ขอพระโคดมผู้เจริญโปรดทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป เขาเป็นพราหมณ์นะ พอเขามาฟังแล้วเขาก็เลื่อมใสเลย อันนี้เรื่องนิวรณ์ห้า